กองมหึมาขนาดเนี้ย
ครับ
อันนี้คือกองไม้อะไรฮะ
เป็นไม้ยางพาราครับที่เรารับซื้อเข้ามาเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าครับ
ซึ่งเรารับซื้อจาก
จากเกษตรกรโดยรอบพื้นที่โรงงานเราโรงไฟฟ้าเราเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้จากการที่โรงไฟฟ้ามาตั้งอยู่ในพื้นที่ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าปีกไม้
ครับผม
นะครับอันนี้มันเป็น by-product จากโรงเลื่อยที่เขาทำไม้แปรรูปเวลาเขารับไม้ซุงเขาก็จะไปผ่าเปิดปีกออกตัวเนื้อไม้เขาก็ไปใช้เรื่องของเฟอร์นิเจอร์แต่ส่วนของปีกเนี่ยเขาก็ส่งมาขายที่เรา
เราจะเอามาแปรรูปอะครับเป็นตัวชิ้นไม้ผ่านกระบวนการแปรรูปด้วยเลื่อยครับเพื่อมาเป็นชิ้นไม้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเราจะได้ในส่วนของตัวไม้ชิ้นเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ
ฮะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แล้วมันก็เหลือค่อนข้างเยอะพอสมควรถูกไหมฮะที่มันเป็นปีกไม้แบบนี้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับปีกไม้ก็จะเป็นแบบนี้ใช่
ปกติปีกไม้แบบนี้เนี่ยเราไปทำอะไรพี่
เราก็ส่งตัวนี้นะครับให้กับโรงไฟฟ้าเพื่อเป็นเชื้อเพลิง
เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าเนี่ยชาวสวนยางพาราเนี่ยเขาต้องตัดต้นไม้อายุเท่าไหร่ขนาดยังไงเดี๋ยวต้องตามไปดูที่สวนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ตัดส่งลงเลื่อยครับแปรรูปเป็นไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรพวกนี้ส่งออกและส่วนที่เหลือกิ่งพวกอะไรพวกนี้ก็ส่งโรงไฟฟ้าชีวมวลสามสิบปีสี่สิบปีน้ำยางไม่มีละ
ฮะ ฮะ
มีแต่ว่าคือเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้อะไรทั้งอย่างมันน้อยนะครับมันน้อยคือตัดแล้วก็ไม่คุ้มแล้ว
อย่างนี้
เป็นไม้ยางแก่ครับคือหมดหน้าแล้วตัดไม่ได้ครับหมดน้ำยางมาใกล้ๆอย่างนี้ก็คือ save save ค่าน้ำมัน
ต้องผ่านกระบวนการอะไรยังไงบ้างก่อนจะไปเป็นเชื้อเพลิงนะฮะ
ก็จะทำการเอาไม้มาแยกก่อนก่อนเพื่อที่จะเตรียมการนำเอาไม้เอามาใช้สับพอได้ไม้เข้าเครื่องสับแล้วครับพี่
ฮะ
ก็จะเข้าที่ระบบตัวเคนคีบไม้เพื่อที่จะเรียมเรียง
ก็คือสับซอยให้ละเอียดเลย
ถูกครับพี่
เป็นระบบ moving floor
ฮะ
ที่ใช้ลำเลียงเชื้อเพลิงเนี่ยเข้าห้องเผาไหม้นะครับ
อ๋อคือลายตรงนี้เข้าไปตรงนี้เลย
ผ่านสายพานลำเลียงใช่ครับ หลักสำคัญหัวใจของโรงไฟฟ้าก็คือเรื่องของ Heat Balance Design นะครับ
ฮะ
มันต้องมีปัจจัยอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
ส่วนที่ หนึ่ง ก็คืออากาศ ส่วนที่ สอง ก็คือเรื่องของเชื้อเพลิง ส่วนที่ สาม ก็คือเรื่องของอุณหภูมิในห้องเผาไหม้นะครับก็ต้องทำการ
ครับ
balance ห้องเผาไหม้
ทำประชาพิจารณ์แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเรื่องมลพิษเขาจะมาตรวจจับอยู่เป็นประจำความเดือดร้อนชาวบ้านไม่มีลูกๆหลานๆในในหมู่บ้านชุมชนในตำบลเนี่ย ได้มีงานทำ
รู้สึกดีนะคะ เรามาทำงานในโรงไฟฟ้าที่อยู่ในชุมชน และก็ส่งผลดีให้กับชุมชน งานหลักๆ ส่วนใหญ่จะดูเกี่ยวกับพวกการจัดการของเสียภายในโรงไฟฟ้าค่ะทำให้โรงไฟฟ้าค่ะสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้ โดยที่เราไม่ก่อให้เกิดมลพิษ
หลังจากที่เราผลิตไฟฟ้าได้มาแล้วแน่นอนว่ามันจะต้องมีเศษเรียกว่าเป็นของเสียที่ออกมา
อ๋อ ใช่ครับของเสีย
เรามีการกำจัดยังไงบ้างฮะ
ครับเรามีของเสียอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่เป็น
ครับผม
bottom ash
ก็จะเป็นขี้เถ้าหนัก
ใช่ครับขี้เถ้าหนักเราส่งไปกำจัดที่บริษัท เอส ซี จี นะครับโดยไม่มีเรื่องของฝุ่นละอองออกจากภายนอกเพราะว่าเรา
ฮะ เข้าใจกัน
มีระบบ อี เอฟ พี มีตัวดักไม่เข้มงวดไม่ได้เราอยู่กับชุมชนส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็น
ฮะ
fly ash ใช้เป็นประโยชน์ได้ด้วยนะครับ
ฮะคือมันนิ่มมาก
ละเอียดมันจะละเอียดมากเหมือนเหมือนปูนเลยนะครับ
ละเอียดมาก ใช่ ซึ่งก็ออกมาเป็นกระเบื้องแบบนี้
ใช่ครับ
คือกระเบื้องลอนคู่ที่มุงหลังคาบ้านเรานี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เราได้ทำการวิจัยกับทางบริษัท เอส ซี จี เอา fly ash เนี่ยมาผลิต
อ๋อ และนี่คือเรื่องราวของโรงไฟฟ้าชีวมวลหรือไบโอแมสจากไม้ยางพาราเราได้เห็นการเกื้อกูลกันระหว่างคนในชุมชนกับโรงไฟฟ้าส่วนไม้ยางพาราที่หมดอายุก็ไม่ได้หมดคุณค่าอีกต่อไปเพราะนำมาหมุนเวียนใช้เป็นเชื้อเพลิงชีวมวลได้นั่นเองล่ะครับ แถมของเหลือใช้จากกระบวนการผลิตไฟฟ้าก็ยังเอาไปทำผลิตภัณฑ์ใหม่ได้อีกด้วยแม่คุ้มไปอีกขอขอบคุณกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานที่สนับสนุนไฟฟ้ามาหาชุมชนอย่าลืมนะครับสนุกเข้าใจรู้ใช้ พลังงานแล้วพบกันโอกาสหน้าทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน